นี่จ้ะ นี่เลย สวยๆผลอีกดอกหนึ่งพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพามาเก็บเห็ดเผิ่งอีกแล้วจ้านี่ใส่หูฟังลืมเอาออก ก็เลยต้อง ต้องใส่บ่รู้ว่าเสียงสิดีบ่พามาเก็บเห็ดเผิ่งพี่น้องโอ้ยลืมท่านไอ้คิม พี่นะพ่อแล้วพี่น้อง พ่อแล้วเออแมงอันนี้แหม่ แมงอันนี้หลายหลายแมงอันไหนเหาปลาหลาย พอแล้ว นี่ เอา หยุมข่อยลงไปแมงเหาปลา พี่นะพี่น้องเอาเอาอยู่ในมืออีก เห็นปะ พี่นะ เห็ดเผิ่งทั้งนั้นเลยเจ้าพี่น้อง มามาเก็บจ้า นี่จ้าทุกคนอย่างงามเลยจ้ะเห็ดตุลุอยู่ นี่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 พี่น้อง ดอกซ้ำนี่ละนี่ ดอกซ้ำนี่ละพี่น้องแซ่บ นี่เบิ้ง พี่นะโอ้ยพี่น้องเลยขอว่ามัน นี่ งามบ่พี่น้องแพ็คคู่ เอาดอกนี้ก่อนเลยเนาะพี่พี่น้องเนาะนี่ ดอกนี้ก่อนเลยเอาดอกนี้ค้ำมึงแล้ว อาจจะได้แต่ขา นี่ ดอกนี้ได้พี่น้องนี่อีกดอกหนึ่ง อืมดอกนี้บ่ได้พี่น้องเพิ่นแล้วแล้ว อันนี้แล้วบ่นี่ แล้วบ่แล้วก็สิเอาขึ้นมาให้เบิ่งก่อนล่ะพี่น้องเอ้ย ปีด ปีดพี่น้อง หยุมขึ้นมา เกือบบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้แล้ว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 บ่ได้แล้วพี่น้อง นี่แล้วแล้วบ่ได้ เฮาหาดอกอันที่มันเอาได้เนาะ นี่อีกดอกหนึ่ง ป๊าดดอกนี้ได้อยู่พี่น้องนี่ดอกนี้ได้อยู่นี่ ได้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 พี่น้อง ดอกนี้สิ สองสามดอกนี้สิ อืม ได้ป่ะพี่น้อง อันนี้บ่ได้แล้วจ้ะ ได้ดอกหนึ่งนี่ ดอกนี้ได้ดอกนี้ได้ อันนี้ก็แล้วแหละแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยมาบ่ทันค่ะ อันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ได้พี่น้อง โอ้ยหลุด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 ข่อยคือรุนแรงแถววะ อันนี้แมนบ่นี่ ลูกหน่อยนางบ่นี่ แมนแมนอันนี้ก็แมนพี่น้อง นี่พี่น้องดอกหนึ่ง มาคำโพดอย่ามันเหยียบพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเห็บกระไตมือ <laughs> บ่ย่านดอกซางเห็บ เก็บเสร็จแล้วพี่น้องพี่นะ งามเอาพี่น้อง สามปุเลยจ้ะ ตั้งแต่ว่าข้างๆกันไล่ก็นี่ พี่นะ พี่นะ สาม ขยับมาอีก ปาด อันนี้แหม พี่นะพี่น้องเอ้ย ปื๊ดหาดอกจ้ะ พูนนะ อีกเป็นแถวพี่น้อง เห็นหน้าข่อยบ่ โอ้ย ไม่ก็สิจกตา นี่พี่น้อง ตัดขายเบิ่งเลยจ้ะ อย่างสวยงาม อืม โอ้ย เน่าอย่าฝ่าวเน่าเถาะ ตัดอยู่ไก่บ่ข่อย นี่นะ อืม งามหลายพี่น้องพี่นะ ผู้ซอยบ่มาเลยมื้อนี้ผู้ซอยเตะบอล อืม นี่จ้ะ มามาหันไปทางพุ่นอีกพี่น้อง จ้ะ โอ้ย กำลังตะเปาะ อันนี้น้อยๆเลย นี่ อืม ดูนี่ได้พี่น้องนี่ นี่ อืม นอนปวดหัวเบิดมือพี่น้อง อยากเข้าป่าหลาย <laughs> ป้าด นอนอุ่ยรวยอยู่ นอนสวยรวยอยู่พี่น้อง นี่ รุ่นนี้ กำลังสวยเลย นี่ สองเปาะพุ่นนี่แหละพี่น้อง พุ่นน่ะ สี่เปาะหาเปาะอยู่พุ่นอีกพี่น้อง นี่ได้จ้ะ ดอกน้อยๆ กำลังงาม จ้ะ พี่น้อง <laughs> กลุ่มเดียวได้นี่ แต่ว่าสิถ่ายคลิปเลี้ยวลงอันในเฟซบุ๊กนำ นี่ ชื่อเฟซบุ๊กกับชื่อเดียวกันกับ อันนี้ละจ้ะ กับช่อง YouTube คือกัน แต่กี้คนละชื่อ บาดนี้ก็เลยเปลี่ยน เพราะว่าเจ้าของชื่อเขาอยากให้เปลี่ยนน่ะนะ <laughs> นี่จ้ะ ตัดให้ดูด้วย รู้สึกว่าบักเห็บเหาจากไตหัวยุบยิบยุบยิบจ้ะ ก็ลืมถ่ายคลิปเป็นจั่งสั่นล่ะพี่น้อง พี่นะ เครื่องกระตาแล้ว ได้บ่พี่น้อง เอาคือเก่าล่ะ สิเมียบ้านเดี๋ยวนี้ดอก นี่ แน่นเตี้ย แน่นเตี้ย โอ้ย มีเบบีอยู่ข้างล่างพร้อม พี่น้อง ขาวใส อันใดบ่ใสก็เอาไปตากพี่น้อง นี่ งามคัก อะไรเป็นแง่มอยู่เนี่ย คิดเลิกอีกแล้วข่อย อืม ได้อยู่นะ เอ้า จึ๊บ มีเบบีด้วยพี่น้อง น้ำเสียบมืออีกแล้ว สั่นละฝ่าวไหลถุงมือก็บ่เอา นี่พี่น้อง สามเปาะ จ้ะ น่าจะได้อยู่นะ ดอกนี่พี่น้อง ได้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 พี่น้อง งามงาม นี่งามงามพี่น้อง มามามาเอาฟังพี่มาเอาฟังพี่สิเก็บได้ นี่ นี่ ดอกนี่ก็คิดว่าได้อยู่พี่น้องมึง กวางหน่อยไม่เห็นติฮะ <laughs> นี่ พี่นะอีกดอกหนึ่งอ่ะพี่น้อง อืม พี่นะ เอ้ยงามค่ะพี่น้องเอ้ย มามาลิให้เบิ้งพี่น้องดอกนี่ <laughs> ขาตั้งกล้อง เห็นคนเครื่องตัวก็ว่าเป็นหยังดอก นี่ได้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ห้อยปาดนี่รู้สึกสิว่าเป็นคนปาดมากกว่า นี่ ได้จ้ะ ข่อยได้เบิดละข่อย อืม อืม พี่นะ อีกอันหนึ่งพี่น้อง อืม พี่นะ อันนี้น้ำ อืม ดอกอย่างสวย สามปอนี่โอเคเลยพี่น้องดอกอย่างงาม เห็นว่าพี่น้อง นี่เลยจ้ะ ไม่พิมพ์พำพำเพลงเพราะว่าเราค่ำแล้ว ตะเว้นสิลงแล้วพี่น้อง จ้ะ สวยๆ มาเลยจ้ะ มาเลยจ้ะ นี่ หันกล้องมาทางนี้อีกหน่อยเออ โอ้ยหมดไต หมดไตกกนี่ นี่ กินเขาเลาะเขาเลาะขึ้นมาเลย อืมเหลืองคักแถบาทนี่ตัดออกพี่น้อง เสียดายอยู่แต่ว่ามันเอาบ่ได้ นี่ได้แล้วนี่ นี่ แมงกินติฮะพี่พี่น้องเอ้ย มาคำคำก็ได้กินน้ำเพลินอยู่ตัวนี้เฮา พี่นะ พี่นะ โอ้ยยางงามพี่น้อง พี่นะ มาดอกนี่ ดอกนี่พี่น้องโอ้ยมีหอดเบบีอยู่ข้างใน นี่นะ สวยมากทุกคน เป็นเห็ดเผิ่งเกาลัดก็มีเกาลัดข่อยก็เอาเด้อ เกาลัดก็แซ่บ เกาลัดเกาใจดอกน้อยเราก็เอา อืมดอกนี้ ชีวิตข่อยนี่จ้ะ นี่นี่นี่อีกดอกหนึ่งโอ้ นี่อีกดอกหนึ่งตุปุ นี่ งามพี่น้อง สองเปาะน้อยๆเอาหลุดลงใส่ละ โอ้โอ้ยุงแหม่ จ้ะ เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยเก็บเห็ดเลยจ้าพี่นะ ป๊าดพี่น้อง โอ้ยรุ่นนี้รุ่นงัดนี่ละข่อยมักแห้ง พี่นะสอง สามพี่น้อง จ้ะ เห็ดแม่กำลังออกตุปุติปิอีหลีหลายอีหลีได้พี่น้อง ข่อยมักเขาเดียวข่อยได้เต็มกระตาเหรอ นี่ นี่ กำลังงามเลยกำลังตุลุติลิเลยพี่น้องเอ้ยสะอ่อนคัก ป๊าดพี่น้องพี่นะ ป๊าดพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ข่อยงามคักงามแน่ พี่นะ ป๊าดพี่น้องไง <laughs> สามปุนี่กัน โอ้สุดยอดแล้วพี่น้อง มาขอสิปาดให้เบิ้งนี่ ปาดให้ดูเลยจ้าขาเพิ่นเป็นอย่างไร อืม ปาดพี่น้อง พี่น้องเอ้ยพี่นะ ปาด ห่วยสิมันสิเต็มตาที่น่ะ ซ้ำนี่สามสี่ดอกกับสิเต็มตาเราได้บาทนี่ พี่น้อง อืม เป็น อืม ได้เก็บเห็ดแล้วก็เริ่มหิวข้าวตัวบัดนี้ พี่นะพี่น้อง ใหญ่ค่ะพี่พี่น้องไอ้สิเต็มตาเลย เก็บเลยจ้า บอกพ่อใหญ่เราเอาถุงมาให้ นี่ อืม จ้ะงามๆเลย นี่จ้ะ เต็มแล้วพี่น้องเลย พ่อใหญ่เราอยากขึ้นมาปีนเขาขึ้นมาได้ว่าเจ้าพ่อใหญ่ อันนี้เน่าแล้วพี่น้องได้ดอกก็บ่ได้อึ นี่ผู้ใดว่าเขียวเขียวเขียวนี่ก็ได้เด้อพี่น้อง นี่ เมื่อน่ะบ่ได้เด้เพิ่นเขายังได้ใส่ได้อยู่จ้ะเขียวเขียวนี่ นี่ จะปาดให้เบิ่งจักหน่อย นี่ยังได้อยู่จ้ะพี่น้อง จะว่าคันเฮาใส่เวลา เมียบ้านโดนเฮาก็ต้องลอกออกจ้ะ นี่ก้อนนอนสิขึ้นเฮาก็ลอกจั่งซี้เลยนะจ้ะ ได้พี่น้อง อืม นี่อยากได้ดอกจั่งซี้ ได้หลายพี่น้อง นี่ อืมสองดอกแข็งๆ แฝดแฝดแฝดเป็นอย่างไร แฝดสองแฝดสาม ได้คือเก่าพี่น้องพี่นะ ดอกหนึ่ง อืมพี่น้องเอ้ย ข่อยสิพา ค้านคุกเข้าเอาด้วยมือนี่จ้ะนี่อีกดอกหนึ่งกำลังขึ้น แล้ว แล้วพดเอาดอกโอ้ยสองดอกตัวนี้พี่น้อง นี่สองดอกสองดอกพี่น้อง อืม ดอกน้อยๆพี่น้อง พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ข่อยเลี้ยวเขามาข่อยข่อยชื่นใจเลยนี่ พี่นะ นี่ดอกนี่ดอกนี่สองมือข่อยสิมาเอาพี่น้อง แต่ว่าดอกนั้นสิไปเอาอยู่นั่น ป๊าดเจ้ากระเด็นเจ้ากระเด็นเด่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 นคักพี่นะ พี่น้องเอ้ยข่อยอ่อนซ้อนคัก สี่โมงแลงของท่านได้ออกจากป่าพี่น้องเอ้ย พี่นะ เสียง มึงพี่น้อง โอ้ย นี่ดอกหนึ่งดอกกำลังน้อยๆน้อยๆนี่เขาก็สิเอา <laughs> เห็น งามคักพี่น้องงามคักงามแน่ พี่นะ โอ้ยใส่ภาพยนตร์อีกตีหึกสโลเลยเนาะข่อยเนาะ จ้ะ เอาเลยพี่น้อง ปาดพี่น้องเลย พี่นะ โอ้ย ได้ให้เข้าพี่น้อง พี่นะ ไม่ยังข่อยคมหยัง ข่อยคมอีหยัง ปาดพี่น้องเลย มาจ้ะ มาที่ไรเราสั่นทุกที นี่จ้ะได้อยู่ดอกได้อยู่พี่น้องดอกนุ่มๆ นี่จ้ะ เบิ่งพี่น้อง ได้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 คือเก่าพี่น้อง พี่นะ ปาดพี่น้องเลย ได้ขาได้ขา เก็บสิคะ รออะไรหนึ่ง ตะเว้นกับจะมันแข่งกันกับตะเว้นค่ะข่อยก็ได้ พี่นะ สาม เดี๋ยวข่อยมาตัดขาพี่น้องเก็บให้หมู่เจ้าเบิ่งก่อน พี่ อืม มุมกล้องข่อยได้บ่ พี่นะอีกดอกหนึ่ง อืม ปาดพี่น้อง อันนี้เอาเป็นคลิปเลี้ยวจะเป็นอย่างนี้ งามค่ะพี่น้องมื้ออื่นข่อยสิมาใหม่อยู่มื้อนี้มาค่ำโพด ตาที่สอง <laughs> เฮ้ยบุกเบิกป่าอีกแล้วข่อย ป่าที่สองจ้านี่ ป่าที่สองกับตาที่สอง พี่นะ อืมพี่น้องเอ้ย ปาดมันอีหลีเด้อพี่น้อง พี่นะ งามพี่น้องเอ้ย ราชาเห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้องนี่ ขาสีชมพูนี่หวานแซ่บพี่น้อง ข่อยมักๆได้ขาสีชมพูนี่ นี่ ขาสีชมพูแน่นๆเลยจ้ะ นี่ได้นี่ นี่ นี่ อื ม อย่างงามเลยพี่น้องเลย นี่จ้ะพี่น้องอีกดอกหนึ่ง ยออิน งามค่ะพี่น้อง พี่ ป๊าดพี่น้องเลย พี่นะ อืด พี่นะอีกดอกหนึ่งอะพี่น้อง นี่จ้ะ เก็บเลยพ่อใหญ่แล้วเหยียบมุนแอบแปบ ต้องเก็บนี่จากเราเราเหยียบมุนเบิด อืม เนี่ยพี่น้อง อันนี้เอาไว้นี่ไปเก็บทั้งอื่นก่อน กลุ่มเดียวนะจ้าเต็มกระตาแล้วเห็ดป่านี่ พี่นะพี่น้อง อืม ปาดอวบอัน อวบอันพี่น้อง พี่นะอวบอันขนาด สามเปาะ ปาด นี่เอาเบิดแล้วพี่น้อง เต็มกระตาแล้วพี่น้อง ปาดที่โถ อืม ได้ทุกดอกไหม ดอกนี่ไหม ปาดอันนี้แม่อันนี้แม่เห็ดจ้ะพี่น้อง อันนี้คือแม่เห็ด <laughs> ปาดพี่น้องเอ้ย นี่นะ ปาดทิโท ปาดทิโท มาเอาเบบีมาเอาเบบี นี่เบบีนี่ พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ พุ่นนะทั้งพุ่นอีกทั้งพุ่นอีกพี่น้องพุ่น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 อันนั้นก็เก็บกองไว้แล้ว หันมาฟังนี่อีกวันนี้พี่น้องพูนนะ จ้ะ ดอกนี่แม่พี่น้อง ก็กระอ่อนซ้อน <laughs> เป็นร้อยๆดอกเลยพี่น้องมองนี่ ปาด ข่อยอยากย่างนับให้ผู้เจ้าเบิ่งอยู่พี่น้อง นี่นะ นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งกำลังสิขึ้น ตุลุเลยพี่น้อง สามสี่เปาะห้าเปาะอันนี้ขึ้นอีก นี่อันหนึ่ง ป้าทิโท มันกำลังขึ้นหน่อยพี่น้อง กำลังขึ้นก็มีเพียข่อยมาเอาอีกข่อยสิบ่เก็บเอาดอกหน่อย พี่นะ อืม พี่น้องเก็บเลยจ้ะ ว่างั้นพ่อใหญ่เรามาเหยียบแม่ เอ้ยแมงกุดจีกิน กุดจีกินนะจ๊ะ พี่นะ พ่อใหญ่เราเก็บให้เราคันเขียวเราอยากเก็บ อืม พี่นะพี่น้องเอ้ย พี่นะ อืม ป้าดที่โถ ดอกเห็ดข่อย ป้าดพี่น้องเอ้ย พี่นะ อืม หนึ่งดอก จักสินับอีหยังหนูหล่นกระตาแล้วพี่น้องป้านี่ หมู่เดียวนี่พี่น้อง สิยับมาพี่อีกนี่นะ พ่อใหญ่ว่ามื้ออื่นยังมาเอาสันโอ้ย ข่อยก็สิ สิปล่อยผ่านทางได้ติเนาะ พี่นะพี่น้อง ถอนเลยจ้ะบ่เป็นหยัง พี่นะ โอ้ยจ้ะทุกคน พี่นะ เปาะนี้บ่ได้ เปาะนี้ได้พี่น้อง อืม พี่นะ เฮ้ยพี่นะอีกเปาะหนึ่ง เอ้ยเปาะนี้น้ำเหนือเลยนี่เปาะเปาะนี้น้ำเหนือเลยนี่ <laughs> นี่ ยันพ่อใหญ่เราเหยียบห้องห้องอยู่ นี่พี่น้องเอ้ย อืม บ่หลายดอกพี่น้องมื้อนี้ กระตาเต็ม เต็มกระตาเดี๋ยวขอยยับจักหน่อยกันอึ๊บนี่ บ่หลายปานใดพี่น้องมื้อนี้ ปุ่นเด็กคุยอีก กระตาหนึ่งพี่น้อง กลุ่มเดียว ปาด ปาดขาเมื่อบ้าน ไม่ได้ไม่เยอะเราฝุ่นได้ไม่เยอะสัน ห้องตายอยู่ไว้ไว้ผู้เดียว กิดการ์ด อืมมันสิไปตากพี่น้อง พอนอนหลับแล้วมื้อนี้ปวดหัวเบิดมื้อพี่น้องมื้อนี้บ่ได้มา ให้พ่อใหญ่เราเลยพามาพี่น้อง อืมโอ้ยอันนี้มีหนอน ดอกใดมีหนอนก็สิเอาแต่ขาเนาะ เพราะว่าขา ขายังใส่ได้ ได้ได้ได้ทุกคน นี่จ้ะ อืม ตามอัธยาศัยเลยเรา นี่ แต่อยู่บ้านท่านใด ยังท่านใดสตงสเต็กอีหยังเด้ก็สิบ่สเต็กนี่เครียดให้พ่อใหญ่วะ ว่าเราบ่พามา <laughs> เราเลยเราเลยพามาพี่น้องมื้อนี้ยากยากลูกเตะบอลไอ้แมรี่เตะบอล นี่ มาคำคำ วิ่งสู้ฟัดเรา นี่ สวยมากสวยมากสวยงามมากพี่น้อง พี่นะ อย่างงามเลย พี่นะ อืม ตื่นอันนี้อันนี้อันดอกมันเน่าแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่เราเหยียบมุนเบิดมันอยู่ใต้หญ้า พี่ นะพี่น้องเมียบ้านเฮา สมใจแล้ววันนี้ อืม โอ้ย เอ้ย พี่นะพี่น้องพี่นะ ป๊าดที่โท ข่อยบ้านแต่ข่อยเอาเบิดแล้วข่อยกำลังสิกลับเด้ว่าหั่น เดี๋ยวกลับมาจังไดตะเปาะตะแปะอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ ยุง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  ไตหู พี่นะ นึกว่าเบิดแล้ว พี่นะอีกดอกหนึ่ง พี่น้องอวบๆเลย พี่นะ อวบๆเลยพุ่นละอีกดอกหนึ่งอ่ะโอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้โอ้ ไงแห้งปวดพี่น้อง ไงย่างปึกเลย พี่นะ อืม อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ยับมายับมาข่อยก็ว่ามันต้องข่อยเอาเบิดคักๆยังเหลืออยู่ จ้ะ พี่นะ นี่จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่ละจ้า ได้อยู่ในถุง อยู่ในถุงอีกหน่อยหนึ่งโอ้เฮีย พี่น้อง งามๆจ้า